สวัสดีครับทุกคน พบกับโปรโมชั่นไฟฉาย Olight ประจำเดือนมีนาคมอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับเป็นพิเศษที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการฉลองครบรอบ 2 ปีในการก่อตั้งเว็บไซต์ Olight ในประเทศไทยนะครับ Olight จึงมีโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นไฟฉายนะครับผม ลดมากมายนะครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นที่ผมจะนำเสนอในเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟฉาย Olight BaldrPro นะครับ ซึ่งเป็นแสงเลเซอร์สีเขียวนะครับ เราดูจากจุดตรงนี้สังเกตนะครับผม ซึ่งทาง Olight นะครับได้จัดโปรแล้วก็ ให้โค้ดส่วนลดนะครับ เป็นโค้ดส่วนลด ใช้ โค้ด 30BaldrProRL นะครับผม ท่านจะสามารถใช้ในเวลานอกโปรโมชั่นก็ได้นะครับผม ลดไปเลยนะครับ 30% เรามาดูกันที่ตัวไฟฉายก่อนนะครับผม ไฟฉายตัวนี้นะครับเป็นแบบใช้ถ่านนะครับผม ก็ ข้อดีของไฟฉายที่ใช้ถ่านนะครับ เวลาถ่านหมดเนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ย ท่านไม่จำเป็นต้องเอาไปชาร์จ แล้วรอเวลาชาร์จให้เต็มถึงมาใช้งานต่อนะครับ แค่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม ใช้แบตเตอรี่ขนาด CR 123A 2 ก้อนนะครับ เปลี่ยนเข้าไปใหม่เลยก็สามารถ ใช้งานได้ทันทีนะครับ ในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับผมต้องการใช้งานต่อเนื่องนะครับผมก็ไฟฉายรุ่นแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ได้นะครับผม และไฟฉายนะครับก็สามารถนำมาใส่ตัวปืนที่ ยอดนิยมสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล็อกนะครับลำกล้องที่ว่าสั้นขนาด กล็อก 19 นะครับผมลำกล้อง 4 นิ้ว หรือว่าจะเป็นกล็อก 17 ก็ได้นะครับ คือใส่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ดูเทอะทะอะไรมากมายนะครับผมก็ยังดูลงตัวสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ใส่ปฏิบัติงานหรือนะครับ จะใส่เพื่อความสวยงามนะครับผมอย่างผมนะมีตัวปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ เป็นทรง 1911 นะครับ แต่ว่าลำกล้องโอ้โหยาวเหยียดถึง 6 นิ้ว <laughs> ก็ใส่ตัว 5 นิ้วก็ลงตัวนะครับผม แต่ผมมีแบบ 6 นิ้วนะครับ เอาไว้ ใส่ทดลองดูนะครับผม คือใส่แล้วนะครับผมก็ดูยังไงก็สวยงามนะครับสำหรับไฟฉาย Olight นะครับ ไฟฉายติดปืนที่ ยอดนิยมนะครับ เป็นไฟฉายที่ทั่วโลกยอมรับเลยนะครับผม โอ้โหแบบ ชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ตัวปืนนะครับผมย้ำนะครับว่าถึงแม้ว่าใส่แมกกาซีนแบบนี้แล้ว ปืนเคลียร์แล้วนะครับ ท่านไม่ต้อง เป็นห่วงผมนะครับ <laughs> ผมใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับ ในการทำคลิปรีวิวแต่ละครั้งนะครับ เรามาดูตัวไฟฉายนะครับผมสเปคของไฟฉายนะครับ ข้างกล่องนะครับบอกไว้ว่า แสงสว่างนะครับให้แสงสว่างถึง 1,350 ลูเมนนะครับก็เทียบเท่ากับไฟฉาย Olight รุ่นอื่นที่ผมมีนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าแสงสว่างเนี่ย สูงมากนะครับผมมองเห็นชัดเจนนะครับ แตกต่างจากกระบอกไฟฉายนะครับผมกระบอกไฟฉายตัวอื่นเนี่ยลำแสงเขาจะพุ่ง เป็นวงกว้างนะครับผมส่วนไฟฉายติดปืนเนี่ยส่วนมากจะพุ่งเป็นแนวตรงนะครับผมคือกว้างแต่ไม่กว้างมากนะครับจึงทำให้การมองเห็นหรือแสงเข้มข้น มากนะครับ ส่องสว่างได้ไกลนะครับผมถึง260เมตรนะครับก็ถือว่ายอมรับว่าไกลจริงๆนะครับ ส่องได้ไกลมากๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับผม ก็ จะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับเอาไว้ ปรับนะครับผม ปรับแสงเลเซอร์บนล่างนะครับซ้ายขวาอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเช็คดูนะครับ แสงเลเซอร์ตรงมากครับผมตรงจริงๆเลย เว้นแต่ว่าจะเป็นสายตาของแต่ละท่านนะครับที่ต้องการ ปรับแสงให้เข้ากับศูนย์ปืนนะเพราะว่าสายตาบางคนไม่เท่ากันนะครับก็เลยมีประแจนะครับเอาไว้ปรับแต่งได้นะครับแล้วก็มีรางนะครับผม ตัวเปลี่ยน ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับ กรณีท่านเอาไปใส่ปืนกระบอกอื่นที่มีรางไฟฉายที่ใหญ่นะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยมีอะไหล่เปลี่ยนให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีคู่มือนะครับผมคู่มือ สำหรับไฟฉายซึ่งส่วนใหญ่นะครับยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้อ่านหรอกครับผมมันใช้งานง่ายมากๆนะครับใช้งาน ง่ายมากๆจริงๆนะครับ สำหรับไฟฉายไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับโปรโมชั่นไฟฉายเดือนนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านสนใจไฟฉายรุ่นอื่นนะครับผม ผมคิดว่า ก็ยังเป็น โปรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดนะครับของ Uncle A ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ Uncle A นะครับลิงก์โค้ดส่วนลดนะครับของ Uncle A แล้วก็โค้ดส่วนลดประจำเดือนนี้นะครับผมแปะให้ทั้งสองอันเลยนะครับผม แปะทั้งสองอันตรงนี้นะครับ สองบรรทัดตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมติดตาม เข้าเว็บไซต์ดูโปรโมชั่นไฟฉาย Olight นะครับ ของ Uncle A นะครับ ใช้โค้ดส่วนลดได้ในเวลานอกโปรโมชั่นนะครับโค้ดส่วนลด Uncle A สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นไฟฉายดีๆต้อง Olight เท่านั้นนะครับขอขอบคุณที่รับชมครับ